ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมี น้องมอดนะพี่น้องนะ เฮาสิพากันไปยามเบ็ดพี่น้องผม กับ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องเอามันชี้มือเดียวได้อยู่ด้วยสมบมองนี้ เอาขออนุญาตบาข้ามชี้มอใส่สองมือด้วยครับเด้อบาทที่นี่มันไปบ่ได้พี่น้องผม ก็ ไผก็พาเพิ่นกับบูออกแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะบอกเฮาลุยยาวๆพี่น้องผม ลุยไปยาวๆ ไปยามเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะหวังว่าสิหมานพี่น้องผม น้องมอดบอกว่าได้ยินเสียงดินตามตามอยู่พะนะพี่น้องเอ้ย เสียงดินตามตามเป็นแนวใดมันคือสิได้ยินฮอดในบ้านมันเป็นตาเงิดคักแท้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาบ่เสียเฮาก็ต้องไปลุยก่อน ครับผม ว้าอันบ่ได้ก็ดึกไก่ใหญ่แดงจักตัวก็ได้ดอกพี่น้อง ไปเฮา ไปพี่น้องผม ลุยไปเรื่อยๆ ลุยไปเรื่อยๆพี่น้อง ท่ามกลางบรรยากาศที่แสนแห้งแล้งแล้วก็ทำท่าขึ้นของฟ้าเนาะพี่น้องเนาะฟ้าทำท่าขึ้นมารอให้บ่าวมีหำเหลี่ยม ผันสีว่าบ่มายามเบ็ดอีหลีเอาปลามาเสียบไว้ผู้ลงคนก็ว่าไปเด้นี่ของแท้ มากับมองเลยพี่น้อง ปั๊บโอ้ยลืมเอากรงนกมานำไปบอด ลืมเอากรงนกมานำเอาคู่นั้นมาให้ อาชีถือคู่
ที่เอาคู่นึง
เออคู่บ่เหลียวคู่นั่นคู่ที่มีเสียกนั่น มีหัวถือเอาถือห่วงมันถือห่วงมัน เออ เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วมันเลียนเขา มันไปมันสิเน้นหนักอยู่อันเงาพี่ละเงาง่วงพี่ เน้นหนักอยู่ไอ้ไม้แรกพี่แต่มันก็ต้องไปต้องมาละบ่วงบ่พลาดยักหลัง แต่ว่าขวกขากอยู่สร้างหัวมันบ่ได้เฮาก็หากินแนวใหม่ อุ้ยหมอด ไม้ตีนแบบนี้มันจังได โอ้บ่แม่น
ไอ้นกวะ
นกกระปู ปลามัน
ดินต่างๆ
ดีตามพี่น้องผม
เห็นขันเบ็ดสามลาบเนี่ย
บ่ครับมันบ่หลอนมอดไอ้นี่เนี่ยเด้อ เสียบไปให้บ้ามีตอดโอ้ยหลังนี่เฮ็ดจังได๋ก็ถือกมอดเอ้ย หลังนี่เฮ็ดจังได๋ก็ถือก นี่พี่น้องผมหลังแรกแหกมันหลังแรกแหกหมานโค้งลงโค้งลงน้ำไปเลยครับลงน้ำไปซ่อนเอาครับผม ลงน้ำไปซ่อนเอาครับผม จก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 แนวนี้ต้องจกครับบ่จกบ่ได้ตัวหลังแรกก็รุ่นแล้วพี่น้องผม หลังแรกก็ได้รุ่นแล้วพี่น้องผม
แต่ละคือว่ามีหยัง
รูดบ่เย็น พี่ควางอยู่พี่ พี่ควางอยู่พี่
ของอยู่นี่นี่โอ้ย
โอ้ยหลุดเสียไปไม่ได้เด้อหมดเคลียร์หยาออกเสียไม่ได้สวยๆบามีสิมายามฝนตก ขัวเรียออก
ฝนตก <laughs> ฝนตก
โอ้ จัดไป
เป็นยัง
เอ้ย ปลาสวบอยู่หมดปลาสวบอยู่
ไปไปพายังไปก็ว่ามีไหม
บามีที่ใส่สูตร ที่ว่ามีผู้ใดไอ้นี่เนาะพี่น้องเนาะเฮาสิ ใส่สูตรเสียบเงี้ยไปพร้อมพี่น้องผมมาเยี่ยมตอนมายามตอนสวยเพราะว่าเฮาสิเบ็ดเทียมมีนกมีใดมาถึงเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ยามเบ็ด EP2 มื้อคืนบ่ได้จักตัว จมโพดบ่คันจมบ่ขึ้นมาเด้อหมด ให้นกเห็น
นกสิว่ากินอมมาเฮ็ดปลาดีบ่ได้มาเฮ็ดนก
อันนั้น
ไป โอ้ยน้ำเปล่าเกือบตัวนี้ไปที่แอป
โอ้ยหลุดบ่เย็น ต้องอยู่แมวโอ้ยเบ็ดฟานถือรับประกันแนวใดวะ
ไหน
เดี๋ยวเปลี่ยนอยู่ดิหมดเปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีก
ร่อนบ่ ตายบ่เอ้
ตายคอรอนแล้วแม่งอันนั้นมากินโอ้ยมันบ่ไอ้นี่มันบ่ไอ้นี่มันต้องดึงออกแบบนี้ให้เบิดก่อน ยาไส้กับพ่อยาไส้ เอา เสียบลงไป เดี๋ยวสวยๆบ้ามีสิไม่ยามให้เอง คือว่าสิได้ยักตัวนี่มาน้ำนี่
บ่ได้ติดต่อ
โอ้ยปากแม่
บ่มันเลยพี่
โอ้ปากแม่พี่น้อง
ไหนอ่ะ
ถ้าไปขอโซยคนมันสิมีบาปใส่
ตาย เว้าจังสี่ก็เว้าเป็น บ่ได้จักตัวพะนะเสียบไม่ก่อนพี่น้อง
ว่ามีมันบ่อนแมวพี่
มันบ่อนบ่ บ่เป็นหยัง เสียบไม่แล้ว เห็นมันบ่อนอยู่แค่นี้ละ หลังไหนหลอนหลังไหนตายใส่เลยเด้อหมด เดี๋ยวว่ามีสิมาเป็นธุระให้ตอนสวยบ่ตายแม่นบ่ ยังดีๆอยู่ ยังดีๆอยู่ว่าซั่นพี่น้องนี่
มัน
กบเฮายังดีๆอยู่ ยังดีๆอยู่ เอา ไป เอาดิล่ะ อ่ะ มันคือสิกินแต่หมองเดียวเถอะมาเดียน เฮ้ย มันแม่นบ่หมด อย่าฝ่าไปสู้มัน โอ้ยมองนี่คือปวดเถอะปะ
ต้องเสียอะไรยังอบยังปลาบ่กินเลย
เอาลงเอาลง บ่ร้อนก็บ่เป็นหยัง ให้มันดิ้นอยู่นี่
กลางเว็นมันกินดีไง
คนว่าใส่กลางเว็นดี พรานถือก็ว่าใส่กลางเว็น
พวกตัวนี้คือลอยสูงมันตายสิ
ตายเปลี่ยนครับ โอ้
ฮะ ยังพายน้ำไม่หล่น ที่ไทยของแท้
นั่นดิ นี่ แม่นี่บ่เห็น
ครับผม มา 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 โอ้ย หลังแรกก็ขวางให้เห็นแล้วเว้ยเนาะ โอ้ ดิ้นพี่น้องผม ดิ้น เอา ดิ้นอยู่บ่เป็นหยังพี่น้องผม เหยื่ออยู่ดีสำบายเด้อครับเด้อ ไป
เอา ปลาคือบ่มากินสักตัว
คนบ่หมาน
เออ บ้าผู้ใดสิ
เอ้ย ดิ้นนาวๆ อยู่ตามหลักมันควรสิกินดี กบอยู่ดีสำบาย เอาแตะกบแล้วมาใส่ บาดนี้ฮวกบ่เอาดอก เออ ดึงออกมาให้มันอยู่แถวของมัน เออ นกบาดนี้ ดิ้นอยู่นี่แหละลูก ดิ้นอยู่นี่แหละ
ลูกอยู่ไสล่ะ บ่เอาปลาบ่
โอ้ย หลังนี่ของนี่บ่ถือว่ามี
ของซื่อๆ บ่ ฮะ ใส่ ใส่ ใส่
ของแบบนี้บ่เห็นตัวแล้ว บ่มีตัวแล้ว
โอ้ย เสียไปไหม หลุดพี่น้องผม หลุด หลุด นี่หยังคือหลุดดี เบ็ดพรานถือคือว่ารับประกัน 100 เปอร์เซ็นต์ ว่ามา รับประกัน 100 เปอร์เซ็นต์ ว่าซั่น คือบ่ตัวใหญ่แน่สิ เลี้ยวตัวใหญ่โลด จักใดเขาก็ได้ไปหมกอยู่แล้วแหละ <laughs> เออ เอา ธุระจัดหาน้องมอดเอ้ย เสียบ ฮวกเขาเสียบหม่องใดเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เขาเสียบกกหางมัน
ตกเด้อ
ได้เห็นหัวนี่
หัวหยัง
หูกับปู
ไอ้นกมันไม่เห็น ไอ้นกมันไม่เห็น ไอ้นกมันไม่เห็น
ไป ไป สิตก
นี่พี่น้องผมนี่ นี่พี่น้อง เดี๋ยวมันก็เจอ
ต้องมีอะไร
เดี๋ยวเพิ่นว่าใส่เบ็ดเหยื่อลอยใส่กลางเว็นว่าซั่น แม่นบ่แม่นลุ้นเอาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ บ่มี
ฮะ ถอยแม่งูเด้นั่น
เอ้ย ไอ้ยัง
โอ้ สวบหลุดแนวนี่ หลุดอีกแล้วพี่น้อง ผ่านถือว่าคมกิบ สวบเป็นติดว่าสั่นน้องมอด
ยัง
สวบเป็นติด บรรยากาศท้องทุ่งนาทางยโสธรพี่น้องผมเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาครับพี่น้องผมเดี๋ยวว่ามีเสียวกงน้องมาต่อให้พี่น้องได้เบิ่งกันมวนๆระบาดนี่พี่น้องผม รับรองว่าดูเด็ดเพ็ดมั่นกันที่เดียวเชี่ยวไปเรื่อยล่ะพี่น้องผม รับรองได้ว่ามีปัญหา บรรยากาศท้องทุ่งนาเฮาพี่น้องผม ครับสวัสดีครับพี่น้องผมมาลุยกันน้องมอสสิริหูชายาบ้ามีคนบ่มานซะบางพุ่นนะดินนาวๆอยู่หัวก็ได้ มันเป็นตาถือกเทเด้เดี๋ยวนี้ เอ๊ะเงิดว่ะ
เห็นเบ็ดบ่เห็นปลาไหมยืนหาว่า เอ้ย โอ้หลอนนี่
มันหลอนซื่อๆ
หาตัวใหญ่ๆให้
เอามาว่า หอยเงี้ย
มันเป็นหยังเสียบลงไป EP 2ก็บ่ได้รับรองว่าพี่น้องดูเด็ดเพชรแม่นกับการยามเบ็ดบ่ได้ใน YouTube แน่นอนพี่น้องผม <laughs> ดูเด็ดเพชรมันกับการยามเบ็ดบ่ได้
เบิ่งที่โตไข่เว้ย
โอ้ยก็ใครอยู่แล้วเนาะสิไปซื้อปลาตลาดมาเสียบไว้มันก็บ่คือ
โอ้โห
อุ้ยถึกแล้วพี่น้องผม ถึกพี่น้องผม
ถือว่าเอายืน
ถึกพี่น้องผม
เดี๋ยวพอยกขึ้นในเอียง
ตาอีหยังก็สิปลาอยู่ตัวนั่นดึงไป ดึงไปดึงก็ดึงหน่อยมันเป็นแต่ตัวหน่อยแท้หมด เอาขึ้นมารุ่นพี่น้องผมตัวหน่อยตัวใหญ่รุ่นแล้วก็เสียไปมองเข้าพ่อพี่น้องผมแบบนี้มันต้องเจอยี่
ตัวน้อย พ่อกลางหมื่น
สงสัยมีแต่หล่นนี่
กลางหมื่น
เอาไป
โอ้ย
เอาเสียบเงี้ยไปลงไปกิน
ไปที่ไปหุ่นละจะไปเสียบ
โอ้สิใส่พุ่นบ่ เอาอยากใส่พุ่นก็ใส่
เรามีเบิ่งอีก
เปลี่ยนเงี้ยใส่ไว้นี่เด้อเพราะว่าเอาเน้นนกเน้นนกเสียนี่ โอ้ยมันสิมีปลาตัวทั่วปมือแบบนี้ก็บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย ยังได้เห็นอยู่พี่น้องผมตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะตั้งตัวหนึ่ง ไป
โอ้
เอาอันไหนอยู่ดีสำบายก็ไปหันละครับ
ไม่
มันเป็นตายหรอเย็น
ไม่ตาย
หัวล่างนี้คือนี่ว่ามี บ่ล่างนี้ไหม
ใส่
ดีไหมแต่ว่าบ่ดึงลงคักเลย ตายปะ
ตายขอละ
อันนี้นะ
เปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อตัวนี้เปลี่ยนเหยื่อ
ตัวนี้มันล้างผมกันคือบ่เห็นเงี้ย
ตัวนี้เด้โอ้ยอยู่ดีสำบายอันนี้บ่เห็นเหยื่อเฮ้ยอย่าพาดึงโอ้
มันก็แข็งเด้อ
อุ้ยคือคุณเทมอด อุ้ย ถือกที่มอดนี่
เห็นบ่
หลุดบ่หลุดอีกเรื่องหนึง
ละว่าละ
มันคุณเบิดนั่นแม่ตัวเข้าใจว่า
เอ้ยเพิ่งกัน
เนี่ยคุณเบิดเบิดเลยนี่ โอ้โหหมอดเอ้ย
โอ้ย
หลุดอีกแล้ว ใส่ไว้ใส่ไว้อุ้ยปลาอีหยังวะเสียงว่าดินคักอยู่ดีนี่มอด
แต่ว่าให้นี่ต้องชี้ปลาอะไร
แม่น
ต้องใส่ไปชี้ไปย่างพาย่างไป
เออคอยใส่บ่เป็นหยัง เสียบกงหาง
หาปลา
เสียบกงหางย้อนลงไปเออพอดี นี่ละ
ให้หมกหา
ได้ยามเทียนก ไปย่างบ้านนี่
ก็บอกกงมาต่อ มา
กงอีหยังมาต่อ
เอากงมาต่อแล้วก็ให้นกเขาไม่ได้กงกับชีวิต เช็คกันดักเห็นหนังไม่ไง
อุ้ยร้อนอีกแล้วหมอดอ้าคือดีเถอะว่าทาง
แม่นบ่แสดงว่าต้องใส่ซะ
ไปเลย
ที่ตกได้ชี้ย่างไปทางนั้น แสดงว่าปลานะมันมี
นี่กลางเว้นให้นกมันย่างมาหลวด แต่ว่ากลางคืนนี่ปลามันสิเลาะมันบ่มีน้ำเห็นบ่มันเลาะมาทางขวากนี่แหม
คุณตะหนีดิ คุณตะพอ
เอาพวกยามสมมา
หยอดลงไป
พวกเห็นป่า
ไปย่างสิ
แล้วเขา
ไปย่างย่างย่าง ตามเรียกว่าไม่เป็น
ของไว้จังสีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ดึงไปอีกว่ะ ห่วยฟังนี่มัน ปลามันอยู่ไห้นี้คันว่าจังสี
หลังนี้ตายหลังทางหลังนี่
หลังนี้ตาย
เขาไม่เห็น
หลังนี้ดึงไปใส่
ไปไปไป
อุ้ยน้ำคุณเบิดนะแม่หมอด เฮ้ย เนี่ยพี่น้องผม น้ำคุณเบิดไหม โอ้ยหลุดอีกแล้ว โอ้ยผ่านถือยังไงว่าขึ้นคือยามอยู่คือว่าเบ็ด100%ใช่ปะ
เข้ามาสิว่ามาสวยว่าแม่นะต้องยาม
บ่เลี้ยวก็ยามซ้ำนี่เนาะยามเบ็ดยามซ้ำใด กลางคืนก็มาอยู่ เดี๋ยวมันสิเป็นนกตัวใหญ่บาด มันสิเป็นนกตัวใหญ่บาด
ไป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 เรียกปะรู้มามานั่งอยู่ ไปเลย ไปรู้ว่ามา ยางไป นี่จักหลังนี่โอ้บ่มีบ่มี ไม่เปล่าสิย้ายหัน
อย่าฟ้าว น้องมอดหัวแล้วน้องมอดหัวแล้วฟ้าวไปพี่น้องผม
เบิ่งกันนะเบิ่งไว้กันนะแต่ว่ากูเห็น้มันมีตัวบ่มีเด้หาอยู่นี่
โอ ย โอ้ยพี่น้องผม
หามี อู้เอียง้
โอ ยเอ้ย
คือมาบ่อนนี่มันหลุดบ่
โอ้ยหลุดแล้วมอดนี่อ้าเอ้ย
ลงเบิ่งกันนะ
ลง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 อุ้ยเข่าหักไปเลยมอด โอ้ยเอ้ย
มีตัวบ่เนาะ
โอ้ยเอ้ย
โอ้ยมันเป็นแต่บ่มีตัวใช่ไหมบ่มีโอ้หลุดดีๆว่ะ
เออพี่น้องผม
สีตัวใหญ่ทีดี
ใหญ่แล้วคันกูอ้อมปานนี่ ปลาอยู่ไห้นี่เบิดกูตัว
เราต้องใส่ให้นี่ได้บัด
ปลาอยู่ไห้นี่เบิดคู่ตัวหมด หลุดบักย่างแรงพี่น้องผม หลุดบักย่างแรงกะ ไม่โคตรเจ็บปวดเลยวะโคตรเจ็บปวดเลยวะ นี่มีหลังหนึ่งอยู่หมด มีหลังนี่เฮาเอามาอยู่เอาเงี้ยไป
ไปใส่หมุม
เออ ใส่ไปเถอะอันเก่านี่ละ หลังนี่ โอ้โห
วันที่ได้โต
ปาด
เดี๋ยวแก้มือ
ไปฟังผุนเนาะหมดเนาะ
ฟัง
เรียนยายสิทธิ์ขอยายสิทธิ์ใส่เลยฟังเราเลย มันเป็นให้หน้าดำนะนะ
มีน้ำบ่นะให้ มีสาอยู่ใช่
เอาไว้นี่บ่สาวเขาขึ้นนี่เถอะ
มา
ฮะ สิใส่นี่บ่ยัน
จักนะ
ยับไปอีกก็ได้ ยับไปอีกมันบ่มาแล้วมันบ่มาแล้ว
ซื้อเลยซื้อพี่วะ
ยับไปอีก ครับไปถือไปเลย
น้ำเป็นซื้อเท่านี้ว่านี่ ใส่นี่ไงว่ามัน
เอา ใส่นี่พี่น้อง
เหลือสามลังบ่สองลัง
อืม
คือว่าหรอว่าทาง
อืม โอ้ยพี่น้องผมเกินว่าเบ็ดล่าเบ็ดจัง โอ้ย มันสิกินตอนใดของมันวะ โอ้ยหลุดพี่น้องผม หลุดแบบบ่น่าให้อภัยกันเลยทีเดียวเชียว
ตายบ้าง
ฮะ เฮ้ย ก็สิรูดคู่หลังหลายก็ต้องไปเบี้ยนดวงเบ็ดแล้ว อีหยังล่ะพี่น้องผม อีหยังเอา เฮ้ย เฮ้ย มอดเอาไปใส่ใส่หลังอยู่นี่ถอดไปใส่ใส่
นั่นดี
เฮ้ยพี่น้องผม เฮ้ยปอบมากินปลาบ้ามี เฮ้ย เฮ้ย ปอบมากินปลาบ้ามีพี่น้องผม เอาเปลี่ยนเนี่ย อีหยังมากินพี่น้องคือเป็นแนวนี้ปลาตายจังไดยังมากินเบ็ดได้วะ
ปูนี่
จักเอา ใส่ไว้มองเก้านี่แหละเนาะคันบ่ใหญ่ใส่นี่ละใส่นี่ละยามไงยามไง
มันต้องอยู่แถวนี้
เนี่ยมันเลี้ยงเรียน
ต้องต้องน่าจะมีนก
ปลาอยู่นี่
นกมากิน นกกิน
เฮาเนี่ยเฮาสำบายอยู่เบ็ดเฮาก็สำบายอยู่ใหญ่ซื้อบ่ยากเด้อไปเอามาเพิ่มก็ได้ตัวเอาจักสาวหลังเนาะ ใส่เดือนพุ่น เอา หลังสุดท้ายแห้งมันเอาไหม เอ๊ะอีหยังมากินวะพี่น้อง
เออนก
ปลาเน่าเลย
นกนก
ปลาเน่ามาสิมากินเบ็ดได้
ปูก็บ่แม่นนะ
บ่ปูมันกัดสายแล้ว ปูมันต้องกัดสาย
น่าจะเป็นนก นกขาปลากาย
นกเหรอ
แม่น นกก็กินปลาเป็นบ่แม่นบ่
อุ้ยปลาดินน่ายังสิเนี่ย
ต้องอยู่ทางคุณ ห่วย
เป็นตะงุดหงิดแทนนี่
ขันเฮายาวไป ตกลงมา
เอาได้การพี่น้องผมหลังสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะหลังสุดท้ายของเฮา
ใครกลับมาเห็นมันเน่าอีก
เอาพี่น้องผม ไป
ได้ปลาตัว
เอา
เอานี่เนี่ยได้ครับ
นี่เดี๋ยวได้ห้วยถอดออกใส่อีกเนี่ยเอาไปใส่
ใส่เดี๋ยวว่ามีไปปนตัวหนึง
<laughs> ปล่อยซะ เอาโอเคครับซ้ำนี่แหละให้น้องมาปล่อยแล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมเจ้าใหญ่ทีมงานอีสานบ้านเองยาม EP2 เสือมีตาแนวตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะ เหนือความคาดหมายหลายอย่างอยู่
ต่อไปถ่ายรูปยังไง
ครับผม ได้เห็นว่าเอาไว้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
พอกันอยู่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ